อากาศเมืองไทยร้อนมากเลย ร้อนจริงๆ ถึงร้อนยังไง อย่าลืมเชียร์เมืองทอง เจอไอ้เบนดอเวอร์ ของญี่ปุ่น วันนี้เวลาทุ่มหนึ่ง 19 นาฬิกาอย่าลืมเชียร์เมืองทอง ผมใส่เสื้อทีมชาติไทย ไม่ใช่ของแท้ ของเทียมยังดีวะ แล้วก็ผมเชียร์เมืองทองเต็มที่ คาดว่าชนะไม่ 1-0 เสมอ 0-0 เอาเข้าไปนะ เมืองทองนะ แล้วอย่าไม่เล่นเต็มที่เต็มทางเพราะว่าตัวกรอบมาก ไม่ใจไก่ย่างนะกรอบ หน้าเตะกรอบมาก แค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าถ่ายใหม่ เป็นอะไรนั้น รอดู